ครับสืบเนื่องจากวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เราได้มีผู้บริจาคดวงตาให้กับผู้ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ เราสามารถเก็บดวงตาได้สองดวงจากผู้เสียชีวิตนะครับ ก็เป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบเก้า ปี เป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ แต่ว่าได้ย้ายมาตั้งรกรากถิ่นฐานที่จังหวัดบึงกาฬตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ที่เสียชีวิตรายนี้เขามีโรคประจำตัวคือเป็นโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยได้มีอาการเจ็บป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีก แต่ก็สุขภาพทั่วไปก็ยังแข็งแรง จนกระทั่งในช่วงวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา อยู่ๆผู้ป่วยก็มีอาการหยุดหายใจเฉียบพลัน แล้วก็ทางญาติก็ได้ทำการช่วยฟื้นคืนชีพอยู่ประมาณ ห้า นาที กว่าจะมาถึงโรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยผู้ป่วยก็อาการไม่ดี ทางแพทย์ก็ได้ช่วยเต็มความสามารถ แต่สุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ทางญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้มีเจตจำนงในการที่จะทำตามความตั้งใจเดิมของผู้ป่วยที่เคยปรารภไว้ก็คือบริจาคอวัยวะและดวงตานะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าผู้ป่วยรายนี้นะเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน เราไม่สามารถเก็บอวัยวะอย่างอื่นได้นอกจากดวงตา ก็ได้ทำตามเจตนารมณ์ของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ได้มีการเก็บดวงตาได้สองดวง เพื่อนำไปให้กับผู้ที่เขามีปัญหาทางด้านตาบอดสนิททั้งสองข้างนะครับ ก็ทางทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลบึงกาฬเรา ก็ได้ดำเนินการเก็บดวงตาทั้งสองข้างได้สำเร็จเป็นอย่างดี และนำส่งไปยังสภากาชาดไทยตามกำหนดเวลานะครับ ดวงตาทั้งสองข้างที่ได้รับบริจาคจากผู้เสียชีวิตรายนี้ เราได้ดำเนินการนำไปให้กับผู้ที่ มีความจำเป็นต้องใช้ดวงตาเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองรายนะครับทำให้เปิดโอกาสให้กับคนที่อยู่ในโลกมืด เป็นเวลามานานยาวนานเนี่ยเขาได้มีโอกาสมองเห็นอีกครั้งหนึ่งถึงสองรายเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ กับญาติพี่น้องของผู้ที่เสียชีวิตในครั้งนี้ที่ได้เปิดโอกาสให้โรงพยาบาลบึงกาฬของเราได้ดำเนินการในการรับบริจาคดวงตาครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การบริจาคอวัยวะเป็นการทำทานบารมีขั้นสูง เป็นการที่ทำด้วยจิตที่มีความประสงค์ต้องการที่จะให้ผู้อื่นมีความสุขได้ประโยชน์และพ้นจากความทุกข์ในในพุทธศาสนาของเราเนี่ยการทำทานบารมีมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสะสมบุญ พอหลังจากภพนี้ชาตินี้ผ่านสิ้นไปแล้ว มันจะมีผลเหนี่ยวนำให้เราไปเกิดในภพภูมิใหม่ อวัยวะต่างๆก็จะไปด้วยความครบถ้วนสมบูรณ์ไปเกิดในร่างกายที่ดีและสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิมในอนาคต ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้าใจประเด็นนี้และ ร่วมกันบริจาคอวัยวะและดวงตาเพื่อผู้อื่น ขอบคุณครับ ก็อยากจะเชิญชวน ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬของเราได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะและดวงตานะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่เขามีความจำเป็นต้องใช้อวัยวะและดวงตาจริงๆนะครับ การบริจาคอวัยวะนะครับสามารถที่จะบริจาคได้ในคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวที่รุนแรงเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโรคติดเชื้อโรคเอดส์โรคไวรัสตับอักเสบชนิด บี ชนิด ซี หรือว่าเป็นมะเร็งพวกนี้จะไม่สามารถบริจาคอวัยวะได้นะครับ อวัยวะที่สามารถบริจาคได้มีหลายอย่างเช่นหัวใจตับไต ดวงตาลำไส้ตับอ่อนนะครับอวัยวะเหล่านี้นี่สามารถที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกายที่จำเป็นต้องใช้จริงๆก็จะสามารถช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้เหมือนคนปกติเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยจังหวัดบึงกาฬของเราเคยได้รับบริจาคไตมาหนึ่งคู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็เป็นครั้งแรกที่มีการบริจาคอวัยวะเกิดขึ้นของจังหวัดบึงกาฬเราแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็ได้รับบริจาคดวงตาหนึ่งคู่และปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ได้รับบริจาคดวงตาอีกหนึ่งคู่นะครับก็ต้องขอบคุณคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับ ส่วนในเรื่องของการบริจาคดวงตาจะแตกต่างจากการบริจาคอวัยวะตรงที่ การบริจาคดวงตาเนี่ยสามารถบริจาคในคนที่เสียชีวิตแล้วก็ยังบริจาคได้แต่การบริจาคอวัยวะเนี่ยจะต้องได้รับบริจาคจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือมีภาวะสมองตายแต่ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนชีพมาได้แล้ว ยังไม่เสียชีวิตนะครับแค่สมองตายเราก็ต้องมีการที่จะต้องดูแลรักษาเขาต่อเนื่องจนกว่าจะเก็บอวัยวะได้ซึ่งก็มีขั้นตอนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับส่วนคนที่บริจาคดวงตาเนี่ยเสียชีวิตแล้วภายในหกชั่วโมงเราก็ยังสามารถที่จะเก็บบริจาคดวงตาได้นะครับ แล้วก็ข้อจำกัดก็จะน้อยกว่าบริจาคอวัยวะ คนที่บริจาคดวงตาได้เนี่ยจะตั้งแต่อายุสี่ปีขึ้นไปจนถึงอายุเจ็ดสิบห้าปีมีข้อห้ามที่ไม่สามารถบริจาคได้ก็คือโรคติดเชื้ออยู่ สี่โรคก็คือโรคไวรัสตับอักเสบชนิด บี ไวรัสตับอักเสบชนิด ซี โรคเอดส์โรคซิฟิลิส แล้วก็ติดเชื้อในกระแสโลหิตก็ไม่สามารถบริจาคได้และมีมะเร็งอีกสองชนิดที่ไม่สามารถบริจาคได้ก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งเม็ดเลือดขาว นอกนั้นสามารถบริจาคได้หมดแม้กระทั่งคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันคนที่สายตาสั้นสายตาเอียงคนที่เคยผ่าตัดต้อกระจกก็สามารถบริจาคได้นะครับนอกจากนี้คนไข้ที่เป็นคนผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เสียชีวิตที่บ้านแล้วถ้าไม่มีข้อห้ามดังกล่าวก็สามารถบริจาคได้นะครับการบริจาคอวัยวะและดวงตาเป็นมหากุศลเนื่องจากว่าสามารถนำไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขามีความจำเป็นที่เขาอยู่ในโลกแห่งความทุกข์ทรมานและจะเสียชีวิต อวัยวะเหล่านี้คนที่เสียชีวิตไปแล้วยังไงก็ไม่สามารถทำให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นได้ นอกจากการนำมาบริจาค ซึ่งจะสามารถช่วยต่อชีวิต และเปิดแสงสว่างให้กับผู้ที่มีความพิการทางสายตาได้ ก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวบึงกาฬให้มีความเข้าใจในการบริจาคอวัยวะและดวงตา และร่วมด้วยช่วยกันให้เชิญชวนคนที่มีข้อบ่งชี้นะครับ ร่วมบริจาคนะครับ ช่องทางสำหรับผู้ที่มีความต้องการจะบริจาคอวัยวะและดวงตานะครับ สามารถบริจาคได้ที่โรงพยาบาลบึงกาฬที่ชั้นสามนะครับ หน่วยรับบริจาคอวัยวะและดวงตานะครับ แล้วก็ที่เว็บไซต์ของสภากาชาดไทย สามารถเข้าไปในเว็บไซต์สภากาชาดไทยได้ แล้วก็เว็บไซต์ของหมอพร้อมนะครับ สามารถที่จะบริจาคได้ทั้งสามช่องทางเลยครับ ขอบคุณครับ